One more time. Bangkok, how are you feeling? Welcome to Blackpink World Tour Encore Day one here in Bangkok. Nice to meet you guys. Well.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel May nessa นะคะ วันนี้เรากำลังจะไปคอนเสิร์ต BLACKPINK กันค่ะ ครั้งนี้เนี่ยก็จัดที่ราชมังกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ เอามาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยแบบเป็นบางส่วน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเน้นในเรื่องของการแต่งหน้าค่ะ ก็อันนี้ลงบำรุงเรียบร้อยแล้ว การบำรุงก็คือทาไม่ต้องเยอะ แต่เน้นอะไรที่มันสามารถแบบเติมความชุ่มชื้นได้ในระดับหนึ่งไม่ต้องเวอร์วังนะคะ เพราะมันจะร้อนแล้วก็ให้ทากันแดดดีๆ ทากันแดดเยอะๆไปเลย อันนี้เมย์ทากันแดดของ La Roche ไปนะคะคืออันเนี้ยซื้อมา สอง อันแล้ว ใช้หมดไปแล้วอันหนึ่งนะคะ แล้วก็มีสต็อกอยู่ที่บ้านอีก หนึ่ง ชิ้นด้วย ก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่งหน้า ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมไปกด subscribe ให้กำลังใจกับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็คือไลฟ์ไปด้วยนะคะใน Facebook Fanpage May nessa ก็ไปย้อนดูกันได้ อันนั้นก็จะไม่มีuncut อะไรเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูแบบว่ายาวๆตั้งแต่แบบทาสกินแคร์เลยนะคะ ต่อไปรองพื้นเราจะใช้เป็นของ Lancôme อันนี้เป็นแตงกิโดรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นใหม่ล่าสุดที่แบบว่าเมย์ชอบมาก แต่ทางนี้ทางนั้นดิฉันอะขอต้องบอกก่อนเลยว่าเมย์อะเป็นคนที่ไม่ว่าจะแต่งหน้าอะไรก็ตามแน่นขนาดไหน ต่อให้ใช้เหมือนกับคนอื่นยังไงที่เขาบอกว่าใช้วิธีนี้แล้วรับรองว่าจะไม่หลุดดิฉันถ้าใส่แมสตรงนี้คือไปที่แรก จมูกคือไปที่แรก หายตลอดจริงจังค่ะทุกคนค่ะ รองพื้นอันนี้นะคะ ใช้เป็นเบอร์ สองสี่ศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ spatula ไปค่ะ ถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ spatula เพราะวันนี้เราจะให้บางที่สุด วันนี้เราจะใช้ความแน่น คือผิวเราอะอาจจะไม่ได้แบบอะไรเวอร์วัง เพราะว่าเป็นสิวแล้วว่าเธอจะไปทำอะไรอีกอะต่อไปทาคอนซีลเลอร์นะคะ เราก็จะใช้เป็น Hourglass นะคะ อันนี้เป็นสี Sepia ค่ะ คือตอนนี้เมย์ดูสามสิ่งเลย คือดูกล้อง แล้วก็ดูกระจก แล้วก็ดูมือถือ คอนแทคเลนส์ของ Face Look ค่ะ Face Look สี Cheeky Brown ปะนี่จะบอกว่าเดี๋ยวเราอ่ะกำลังจะไปคอนเสิร์ต BLACKPINK ใช่ปะไปกับคนเดิมก็คือพี่แก้วจ้า เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราใช้รองพื้นเดียวกับพี่แก้วเปล่า ฉันลุ้นเหมือนกันนะ ฉันเดาว่าอาจจะเพราะมันได้มาใหม่ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงแก้มกัน อันนี้ก็จะใช้เป็นของ Lagarde Black Magic นะคะ อันนี้เป็น favorite เลย เป็น favorite ของเมย์ช่วงนี้เลย จริงทุกคนทวงด้วยนะ ตอนเมย์ทำคลิป favorite of the year อย่าลืมทวงสิ่งนี้ เพราะว่าตอนนั้นก็คือฉันอาจจะแบบไม่ได้แบบอินแล้วก็ได้ บอกเผื่อไว้ เตือนด้วย เตือนด้วยเคปะช่วยกันเตือนช่วยกันเตือน เพราะโดยปกติแล้วว่าเวลาเมย์ทำ favorite เงี้ย favorite อะเมย์ทำแค่ปีละครั้งใช่ปะเหมือนถ้าเกิดบางทีเมย์จำครึ่งแรกไม่ได้เงี้ย เมย์ก็จะแบบนั่งดูคลิปวิดีโอเก่าๆของตัวเองเว้ย แล้วก็recheck ว่าฉันชอบใช้อะไรบ้าง คือนั่งดูคลิปตัวเอง <laughs> ทุกคลิป เลเซอร์ Pico ควรทำไหมพูดถึงเลเซอร์ Pico พูดถึงเลเซอร์ Pico วันนี้ปักหมุดไว้ใน YouTube May nessa วันนี้เราจะมาให้คำตอบเรื่องการทำเลเซอร์ Pico อุ้ยขนลุกต่อต่อเสร็จแล้ว วันนี้เราจะมาให้ความรู้แล้วก็ดูว่าใครควรทำ Pico เลเซอร์บ้าง เพราะ Pico เลเซอร์ตอนนี้มีอะไร มี Pico ที่เป็น Discovery Pico กับ Pico Way ค่ะ ซึ่งตัวเมย์อะมีประสบการณ์ทั้งสองอย่างเออตัวเมย์กับแฟนมีประสบการณ์ทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ใครเนี่ยอยากรู้ว่าแบบ Pico Laser มันช่วยอะไรบ้าง แล้วมันทำมันเป็นยังไงบ้าง ช่วงที่ทำมันเป็นยังไงบ้าง ทั้ง Pico Laser ที่เป็น Pico Way แล้วก็เป็น Discovery Pico ที่มีเลือดก็คือเอาง่ายๆ Pico Way ไม่มีเลือด Pico แบบ Discovery Pico มีเลือด แล้วมันแตกต่างกันไงใครควรทำอันนี้บอกเลยว่าต้องดูจริงๆ ถ้าเกิดใน YouTube คลิปนี้ on air เนี่ย แปลว่าเพื่อนๆสามารถไปกดปุ่ม i หรือใต้คลิป หรือไปดูในช่อง YouTube May nessa ก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าน่าจะ on air ไปแล้วเรียบร้อยนะคะอย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ setting spray ก่อนหนึ่งรอบนะคะ เป็นของอ่า Charlotte Tilbury ฉีดไปครึ่งหนึ่งแล้วฉันลืม แป้งนะคะ เราก็จะมาใช้เป็น Laneige ก่อน อันนี้เป็น Neo นะคะเออไม่ว่าใน YouTube น่าจะแบบไม่ค่อยเห็นของแน่เลย เดี๋ยวจะพยายามยกของแล้วก็จำชื่อ แล้วก็จะพิมพ์ไว้ให้ใน description รวมถึงพิกัดซื้ออะไรพวกนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นของ Neo Cushion นะคะ เขามีพับมาให้แล้ว แล้วก็จะแบบกดลงไปเลยวนมันคือแป้งฝุ่น ทากับไม่ทาแป้ง มันต่างเด้อสู ไม่ต้องถามฉันนะ ไม่ต้องงงเลยว่าทำไมดิฉันติดคำว่าสูมาจากไหน ดิฉันติดคำว่าสูมาจากคุณยุ้ย Hot Pot Man ไปนั่งดูไลฟ์ก็บ่อยมากเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าพูดแบบว่าไม่ได้เอาอรรถรสอะไรมาก ก็จะแบบพูดแบบพี่ไก่วีกีน ไปลองพื้นที่เล็งไว้พอดีค่ะดีไหมคะ ส่วนตัวว่าชอบนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำทดสอบตัวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนดู แต่ถ้าเกิดไปใช้กับแป้งใช้อะไรอย่างเงี้ยเมย์ว่า work ต่อไปเดี๋ยวเราจะลงแป้งอันนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เป็นแป้งนางฟ้าของ NARS ก็คือ hit pan ไปแล้ว แล้วก็ซื้ออันสำรองมาแล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงหมดดิฉันก็มีใช้ต่อ แล้วก็เดี๋ยวนี้น่าจะได้ใช้อีกรอบนึงก็คือช่วงที่แต่งหน้าเสร็จแล้วเพื่อแบบ bright up ทุกอย่างอีกรอบนึงอ๋อฉันรู้แล้วว่าฉันลืมอะไรฉันลืมทาคอนซีลเลอร์ที่ bright up ใต้ตา ตอนแรกอะนั่งคิดอยู่ยังไม่ลงแป้งลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย May nessa สรุปลืมจริงจ้าเห็นไหมตรงจมูกเมย์ตรงเนี้ยมันจะหลุดตลอดเวลา มันเป็นจุดเดียวที่แบบทารองพื้นทาอะไรก็ไม่เคยติด ซึ่งดิฉันก็ช่างมันแล้วไม่คิดว่ามันเป็นปัญหา ปล่อยน้องเขาไป ต่อไปเดี๋ยว contour นะคะ เราก็จะใช้เป็น โฟร์ ยู ทู Skin ดูดิเธอฉันชอบใช้ขนาดไหนมันแบบลายหายแล้วอะไปซื้อมันถูก แล้วมันมีสามสีลายดั้งลายดั้งก็เธอได้ แล้วเวลาปัดแปรงพยายามใช้แป้งแบบนี้ แล้วก็ลงแบบนี้ สีเข้มอะมันจะอยู่ข้างล่างพอดี แล้วมันก็จะอยู่ในองศาที่แบบพอเราลงหน้า มันคือใช่ โอ้โห สิว แม่เจ้า ต่อไปเดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะ ใช้ ทรี ซี อี อันนี้จะเป็น palette สีชมพู อันนี้เมย์ได้แถมมาจากการที่แบบเมย์ซื้อ ทรี ซี อี เยอะมาก สีนี้ก่อนแล้วกันมันจะอมส้มนิดนึง ลงให้ทั่วเปลือกตา วันนี้ตาจริงๆแล้วอะอายแชโดว์อาจจะน้อยอายแชโดว์อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมาก อาจจะแบบมีเทคนิคในการลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยช่วงหลังจากที่เราติดสติกเกอร์ตาสองชั้นแล้วนะ เออ หรือแบบการไล่ layer สีนิดนึงอะไรเงี้ยที่แบบจะมีเข้ามาในส่วนของแบบอายแชโดว์ต่อไปเดี๋ยวเราใช้สีนี้ชมพูชมพูลงแบบชั้นพับเปลือกตา ลงแค่นี้เลยตรงๆ สีน้ำตาลอะไรเงี้ยเดี๋ยวใช้แน่นอนแต่ว่าเราจะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ จริงวันนี้ตาก็ก็สวยแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวใช้อายไลเนอร์นิดนึงนะคะ เป็นของ อิปซ่า ศูนย์สอง เขียนนิดนึงอายไลเนอร์เป็นของลากาดนะคะอายไลเนอร์เดี๋ยวใช้สีน้ำตาลดีกว่าอายไลเนอร์สีน้ำตาลนี้มันก็ค่อนข้างเข้มมากนะ พยายามเขียนให้ชิดโคนขนตานะคะ คือจริงๆเขียนไปก่อนเพื่อให้เห็นว่าเดี๋ยวเราจะเอาขนตาปลอมมาติดใช่ปะมันจะได้เห็นเป็นลายว่าแบบเออลายเส้นมันจะมาประมาณไหนนะอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเวลากรีดอายไลเนอร์จะกรีดหาง อันนี้ยังไม่ต้องกรีดยาวมากก็ได้นะคะ พยายามมองแบบหน้าตรงของตัวเองให้ได้มากที่สุดตั้งกระจกให้ตรงแล้วเราก็ค่อยแบบเขียนลากเส้นมันจะมีแบบความเข้มเส้นตาเราอยู่แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเมย์ก็จะทำถุงใต้ตาข้างล่างเพิ่มนะคะ แล้วก็เอาสีน้ำตาลมา blend ให้ตามันแบบฟุ้งขึ้น ก็จะไม่ได้เป็นสภาพนี้หรอก เออ มันจะยาวกว่านี้นิดนึงอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำนะคะ บี้สีดีๆให้มันแบบว่าไม่ฟุ้ง แล้วเราก็มาลงขอบตานะคะ หางอายไลเนอร์นี่แหละมาเกลี่ยน้องเขาเพิ่มให้มันฟุ้ง คือเราไม่จำเป็นจะต้องกรีดอายไลเนอร์จริงให้มันแบบยาวก็ได้อะไรเงี้ย เอออันนี้ก็คือไม่ทำถุงใต้ตาเพิ่มนะคะ ใช้ของลากาสอันนี้จะเป็นด้าน contour แล้วก็มาลงด้านนี้เออแต่ว่านี้มันค่อนข้างหัวใหญ่นิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาลง contour ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นด้าน highlight highlight ลงไปได้เลย แล้วก็มีเพิ่มของอนาสเซียนิดนึงนะคะ ที่มันเป็นแบบด้านด้านไม่มีความแบบ shimmer ใดๆทั้งสิ้น นี่ขอจุดไฟก่อนจุดไฟมหาเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดัดขนตาติดขนตานะคะ อันนี้ใช้ขนตาเป็นอันนี้ที่ดัดขนตาของมูจิปัดมาสคาร่าทีหลังนะคะ มันจะได้เชื่อมกับขนตาปลอมที่เราติด แล้วอันนี้เมย์ไม่ติดขนตานะทุกคน ระหว่างรอให้แบบกาวติดขนตามันแน่นนะ เมย์ก็จะมาใช้ลากาสอันนี้เป็นแบบ glitter มันจะมีด้านสีชมพูกับด้านสีขาว ก็จะใช้ด้านสีชมพูนะคะ แบบข้างบนข้างบนอะ เห็นปะคือที่เมื่อกี้บอกให้ลืมตาเพราะว่าเดี๋ยวมันมองไม่เห็นไงว่าแบบตกลงเองติดหรือยังวะอะไรเงี้ย กลางคืนก็คือวิ้งสุดใจมาก ว้าวขนตามาแล้ว เดี๋ยวสิ่งที่พอเราต้องทำหลังจากขนตาใช่ปะก็คือเราต้องปัดมาสคาร่าแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ พวกอายไลเนอร์เส้นขอบหน่อย ให้มันเนียน ขนตาติดแล้วสวยมาก ขนตาสวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะอันนี้ซื้อมาจาก Shopee แหละถ้าจำไม่ผิด เออแอปส้ม ต่อไปนะคะ อันนี้เราติดขนตาปัดมาสคาร่าเสร็จแล้ว เราจะมาใช้สีน้ำตาลน้ำตาล จริงน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะ เราจะมาทำหางตาก่อนข้างล่างนะคะ ให้มันมีขึ้นมาด้วยนะ ไม่งั้นมันจะแบบไม่เสมอกัน ปลายหางอายไลเนอร์ไล่ขึ้นไปสวนขึ้นไปข้างบน ให้มันเป็นเงาเงาขึ้นมาเฉยๆ แต่ว่าไม่ต้องเข้มมาก เห็นปะมันจะเป็นนิดเดียว ให้มันลากมาชนกับชั้นพับตา ตามันจะได้ดูแบบกว้างขึ้นไปอีกนะคะ ตรงแก้มเพิ่มหน่อยของพาร์ทนะคะ ใช้สีตรงนี้กับอันนี้ผสมกัน แล้วเราก็ไฮไลท์ ไฮไลท์ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากนะคะ เน้นแค่บางจุดพอ เพราะว่าไฮไลท์เนี่ยมันอาจจะทำให้หน้าเราวาวเกินไปแล้วมันก็จะยิ่งมัน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันบ้าง คิ้วก็จะใช้เป็นของด้วยดินสอเขียนคิ้วของอนาสตาเซีย แล้วเราก็ปัดมาสคาร่าคิ้วกัน จริงๆอะสิ่งที่ยากของเมย์คืออะไรวะสีปากเลย เพราะว่าไม่ได้เตรียมแบบไม่ได้เตรียมจริงๆอะเดี๋ยวมาสคาร่าคิ้วใช้ของอนาตาเซียก่อน อันนี้จะสีเข้มมาก เขียนคิ้วก็คือหางคิ้วเราก็ปัดมาสคาร่าสีเสสีเข้มด้วยนะ สีเข้ม แต่ว่าเดี๋ยวคิ้วเราใช้สีอ่อนของเคส แล้วก็ใช้ของเคสนะคะ สีอ่อน ปัดหัวคิ้วเพื่อให้คิ้วมันดูแบบบางๆ ไม่หนาเกิน ไม่ตะโกนเกินนะคะแต่ลิปสติกนะคะ base แรกเราจะใช้เป็นสี Happy ก่อน จริงๆมันก็ไม่ได้ชมพูขนาดนั้น แต่ว่าเพื่อให้มันติดทนเราก็เลยแบบใช้เป็น base ตอนอยู่ที่งานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนสีพอก่อน เพราะฉะนั้นลิปสติกก็คืออาจจะอาจจะถามมีไม่ได้แล้วนะว่าแบบอยู่ที่คอนพี่ใช้สีอะไรอะไรเงี้ย เพราะอยู่ที่คอนน่าจะเป็นการเติมลิปสติกนะคะ อันนี้คือเป็น base นะคะ สีให้มันติดทน คือสีของ Rare Beauty Happy เนี่ยมันค่อนข้างทนมากแบบอย่างน้อยมันจะติดเป็น base ของสีลิปสติกเราไปเลย ต่อไปเราก็จะใช้ดินสอเขียนขอบปากนะคะ ของ Charlotte Tilbury สี ต่อไปเดี๋ยวทาลิปสติกข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นของ Charlotte Tilbury สี Pillow Talk เลย ทาเน้นขอบปาก แล้วก็ลิปสติกของ Gucci เบอร์สองศูนย์สามนะคะ สีชมพูค่ะ เทคนิค เทคนิค เอาพัฟหรือแป้งก็ได้นะ ที่มันมีแป้งอยู่กับกระดาษทิชชู่ แล้วก็ซับแปะอย่างนี้ แล้วก็กด กดนะ ห้ามถู แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ แล้วทาใหม่ แล้วทาลิปไปใหม่อีกรอบ มันจะติดแน่นขึ้น แล้วก็ตอนอยู่คอนเนี่ยอาจจะมีการเติมสีลิปแบบเป็นสีชมพูขึ้นมาออกอมแดงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สุดท้ายฉีดสเปรย์น้ำแร่อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นสเปรย์ setting spray แหละ ให้มันชอตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เมย์ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเตรียมไปคอนเสิร์ต BLACKPINK แล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะไม่ได้มีเสียงเพลงเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะปลิวเหมือนคลิปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ว้าว มันเยอะมาก เออสีมันสว่างอยู่นะ จริงมันสว่าง แล้วดูคนดิ เราจะต้องร้องเพลงสู้คนจีน เพราะว่าหลายล้อมด้วยหน้าหลังข้างจีนล้วน ตอนนี้เราถ่ายได้
สวยที่สุด
ฉ่ำมาก อุ้ยอุ้ยใหญ่มากเออ
แต่หน้าดีอยู่นะ พอแสงมา
อุ้ยรองพื้นอะไรคะรองพื้นเหมือนกันด้วย
ลางโคม
ลังโคมแต่กิโดใหม่จ้าอุ้ยพอแล้ว
เรามีไฟส่วนตัวเรามีไฟส่วนตัว
เออไอ้
Welcome to Blackpink World Tour Encore Day one here in Bangkok. Nice to meet you guys. I'm Jennie. คิดถึงมากครับลิงกับจิต สวัสดีค่ะ Bangkok โรเซ่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนลิซ่าค่ะ ว้าว ขอเวลาให้กับทุกๆคนหน่อยนะคะ เพราะว่าเมืองไทยร้อนมาก เมืองไทยร้อนมากทุกคนร้อนไหมคะ ร้อนใช่ไหม อ๋อ วันนี้ตอนแรกกังวลมากเลยกลัวว่าฝนจะตกแต่ว่า เออโชคดีฝนไม่ตกนะคะ ก็ let's have fun together okay ทุกคนพร้อมยังคะ Alright, I think we're ready for our next song. Yes, let's do it. Are we ready? What's our next song, Lisa? Okay. พร้อมกับเพลงต่อไปยังคะ เพลงต่อไปคือ Don't Know What to Do. Okay, let's go.
It looks so
I know, it looks like they're like standing and like about to fall.
I know.
How are you guys feeling up there? Bangkok, how are you feeling? I think I think Bangkok can scream louder than that.
Right?
Right? Should we do one more time? It might be the heat noise.
<laughs> Maybe.
One more time. Bangkok, how are you feeling?
สุดยอด สุด ยอด
สุดยอด
เราจะบอกว่า ตอนเด็กๆหนูเคยมาดูคอนเสิร์ตที่นี่แบบครั้งสองครั้ง แล้วก็รู้ว่าการเดินทางมาที่เนี่ยมันมันยากลำบากมากๆแบบใช่ไหม แบบร้อนก็ร้อนหาที่จอดรถด้วยอะไรเงี้ยคือขอบคุณมากๆนะคะที่มาดูมาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ แล้วก็ เอ่อ ฮอลล์เนี้ยคือ เป็น stadium ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วหนูรู้สึกว่า เอ่อที่คนที่ทำให้พวกหนูมายืนตรงนี้มาโชว์ในวันนี้ก็คือคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนทุกคนนะคะ โอเคเจอ Two times this year.
I know. This is our second time here.
Bangkok, you guys are winning.
I Right, Jenny?
Oh, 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 you didn't say? It was you?
It was me.
Oh, sorry.
I said uh, Bangkok is winning.
Bangkok, you're winning.
ขอบคุณนะคะ
Jenny.
Yes.
รักจีซีจีซีรัก
รักลิงคือไทยมักมักนะคะ รักลิงไทยมักนะคะ
รักลิงไทยมากรักนักนักกักกา
One more time, one more time.
ไทยมักมักนะคะ ห้า둘 셋 รักลิง
รักลิงไทยมากมากนะคะ
ไทยมักมักนะ
Oh, yeah. Amazing.
แต่ละคนพัฒนาสำเนียงภาษาไทยเยอะมากๆ ใช่ไหมคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเสียงกรี๊ดดังๆให้ทั้งสามคน
โอเคแล้ว